ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดวิวทุกวิดีโอที่จัดทำนะครับ และขอบคุณ FC ที่ช่วยกันนะครับในการเช่าบูชาพระเครื่องนะครับสำคัญและเหรียญสำคัญของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความสุขมากๆ และก็ร่ำรวยเงินทองขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญที่มีความสำคัญคมชัดเข้มขลังและนิยมมากๆ ซึ่งเป็นเหรียญที่ FC รู้จักกันดี นั่นคือเหรียญหมุนเวียนที่ระลึกของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์พระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ครึ่งพระองค์ฉลองพระองค์ด้วยครุยมหาจักรีนะครับ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญนะครับจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 มาดูที่ขอบมีฟันเฟืองแบบถี่และมีสีน้ำตาลเลือดหมูนะครับ หรือสีแดงเลือดหมูนะครับ อยู่ตรงขอบเหรียญด้วยนะครับ ผมพลิกไปด้านหลังเหรียญเป็นจุดโฟกัสที่สำคัญของเหรียญนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ทุกท่านรู้จักดีคือเหรียญ 5 บาทหลังเรือหงส์นั่นเองนะครับจารึกข้อความ 5 บาท ประเทศไทย พศ 2530 เหรียญเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ 5 บาท ปี 30 ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ขอบคุณครับ